งรัฐบาล นะคะ ตัวเน้นย้ำว่าเป็นตัวที่ชอบที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่ มักที่สุดค่ะ นะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ว่า งวดนี้นะคะก็ ถ้าเรายังมีบุญบารมีร่วมกันอยู่ นะคะก็ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกัน นะอ่ะฝากคนละหนึ่งแชร์อยากได้เลขประมูลรัฐบาลเหมือนปีก่อนจังเจ๊จะมีอีกไหมเนาะใช่ไหมงวดนั้น ถ้าให้ถูกแบบนั้นเราก็ถือว่าอ่าเรามีบุญเรามีบารมีร่วมกันนะลูกนั้นถึงจะได้ถูกขนาดนั้นแต่ ต้องเข้าใจด้วยว่าบางครั้งเราให้ไปเนี่ย มันไม่ได้ได้มันไม่ถูกสเปคมันไม่ตรงจิตตรงใจเนี่ยเราก็ต้องหยุดเราก็ต้องพัก อะไรที่มันแบบ เนาะ จำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยกระแสของเลขประมูลเนี่ย อันเนี้ยจะบอกเลยนะคะอ่ะขออนุญาตพูดก่อน ฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะแม่เนาะ ขอคนละหนึ่งแชร์โทรศัพท์หายไปไหนเอ่ย อืมขอคนละหนึ่งแชร์ หรือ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 ฟื้นความทรงจำนิดหนึ่ง อ่า หนึ่งปีที่แล้ว ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ เรา เป็นช่วงที่หนูหนูพูดง่ายว่าเป็นช่วงที่หนูแบบว่า มีชื่อเสียงมากๆนะคะหนึ่งปีปีวันนี้เมื่ออ่าช่วงเนี้ยเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะคะ อืม ช่วงนั้นหลายๆคนก็จะรู้จัก ใน นามว่าเลขประมูล นะคะ อ่าฉันหาอัลบั้มรูปไม่เจอว่าฉันโง่จังเลย อ๋อเจอแล้วจ้ะ ปังไหมน้องว่าที่แล้วปีที่แล้วเราปังมากนะคะ ปีที่แล้วเราปังสุดพลังเลย ย้อนย้อนหน่อยขอย้อนหน่อยขอ อ่าภาพทรงจำที่ดี ดังไปแบบโอ้โหทั่วอ่ะ อันนี้เป็นเลข วันที่สิบหกสิงหาคมปีหกสามวันนี้อ่างวดนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วเลขประมูลแปดแปด รัฐบาลล่างออกแปดแปดนะคะ อันนี้เป็นความทรงจำที่ดีนะคะที่ ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากเลยเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะคะ อ่า อยากนะก็อยากก็อยากทำอยู่แต่ถ้าทำแบบแม่ต้องเข้าใจด้วยว่าบางครั้งเลขแค่หางเดียว มันเป็นอะไรที่ยากมาก นะคะอันนี้เลขประมูลแปดแปดก่อนหน้านี้เราเข้าเราก็เข้านะคะเหมือนจะเป็นหกแปดนี่แหละแต่รูปไม่มีละ แล้วก็เริ่มมาละอ่ะ เริ่มมาที่งวดนี้อันนี้จะเปิดไลฟ์อ่ามีมีการไลฟ์สดนะคะอันนี้งวดวันที่หนึ่ง นะคะเดือนเก้าเลขประมูลเก้าแปดรัฐบาลล่างออกเก้าแปดคือแบบ เนาะปีที่แล้ว เนาะปีที่แล้วแบบเออต้องอันนี้อันนี้อันนี้ความจำหน่อยนะคะภาพเป็นเป็นเป็นความทรงจำที่ดี อ่ะ มันผ่านมาแล้วไม่เป็นไร ก็ มาปีนี้แล้วก็ได้บ้างเสียบ้างถูกบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วก็ต้องอ่าถูกห้าสามค่ะเลขยอดทำบุญเนาะหรออ่าดีใจด้วยนะคะ ช่วงนี้แหละเมื่อปีที่แล้วปังมากนะคะ ปีนี้ก็ต้องปัง เออต่อมาก็ไปเดี๋ยวเอออันนี้แสดงว่าตามจริง อ่ะโอเค ฉันทำอ่ะคนเขาก็ด่า นะคะ เอฟ ซี เลขประมูลครับทำแล้วก็เข้าเนี่ยคนก็อวย คนก็ชอบ แต่พอเวลามันไม่เข้าเนี่ย เราก็โดนด่า นะคะแล้ว เลขแค่หางเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากห้าเก้าก็เข้านะคะใช่ห้าเก้าด้วย มันเป็นอะไรที่ยากแล้วก็มันเป็นอะไรที่ ยากในช่วงนี้นะคะสำหรับรัฐบาล อ่ะเอาเป็นว่าแหมอย่าไปเอาเลขประมูลเลยงวดที่แล้วหกหนึ่งฉันก็เข้าไม่ได้กันหรือไงจะเอาแต่เลขประมูลน่ะ เออ แหนรัฐบาลงวดที่แล้วหนึ่งหกเต็มเต็มไม่ได้หรอ เอออย่างอื่นก็ได้อยู่ไม่มีเลขประมูลเราก็ซื้อกันได้ นะจ๊ะเออ ไม่มีเราก็ทำกันได้นะ แต่ก็คงจะ ต้องดูจังหวะดูโอกาสดูจังหวะจากโคนก่อนจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าทำมั่วไม่ได้ทำมาไม่ได้แต่ก็โดนด่าอีก นะคะ อืม แหนเลขทูปปังปุริเย เออ เลขทูปหกหนึ่งหนึ่งหกเต็มเต็มรัฐบาลสูตรก็เจาะให้หนึ่งหก เออทำไมจะไม่ได้ล่ะถูกกันสนั่นหวั่นไหวหมดโอ้ยใช่ไหม ใช่ไหมคุณแม่ เออ อย่าไปหวังมากไอ้ไอ้ที่เราเล่นได้ก็ เนาะ มีเยอะแยะไปอ่ะ เออได้หกหนึ่งค่ะอ่ะมีใครได้หกหนึ่งไหมงวดที่ผ่านมา อ่ะมีใครได้ไหม มีใครได้ไหมจ๊ะ ได้เนาะอ่า เออได้ไหมมีใครถูกหกหนึ่งได้หกหนึ่งค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะ ได้เนาะอ่ะสามพันกว่าท่านแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดแชร์ให้หน่อย อ่ะรวมกันกดแชร์แล้วจะได้แบ่งปันกันนะคะ นอยเข้าทุกวันค่ะเห็นไหม เนาะอุ้ยอย่างอื่นได้ติปได้มันนี่ตั้งเยอะตั้งแยะเราไม่มองเองเราไปมองอย่างอื่น อืมใช่ไหมแม่ อ่ะอ่ะลูกลูกอยู่อยู่เฉยๆนะลูกนะแม่ไลฟ์สดอยู่อย่ามา เออนะ อาฝากกดแชร์หน่อยวันนี้ว่าจะ ไม่รู้ว่าผู้ติดตามตอนนี้ผู้ติดตามคนกดถูกใจเพจ เก้าหมื่น และขาดสองร้อยนะคะหวังว่าคืนนี้ค่ำคืนนี้น่าจะทะลุแสนอ่ะขอให้ได้นะคะ อ่ะ ห้าร้อยแชร์เองแชร์น้อยจังเลยแม่ แชร์ให้หนูอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวจะปล่อยรัฐบาลนะคะ เอาไปหาไปซื้อไปตามเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล นะวันนี้ไลฟ์ก่อนเลยแจกก่อนเลย เออ นะ แล้วก็เต็มกันแล้วก็จะอันนี้กันแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาด่ามากันเพราะว่าให้นานแล้วนะจ๊ะ เออ ได้ออมสินค่ะอ๋อออมสินแล้วก็ปังอยู่แล้วนะออมสินแล้วก็เด้งอ่ะ ทำไมหรอเออ <laughs> ทำไมหรอ ออมสินแล้วก็ปังอ่ะ ทำไมหรอ ออมสินก็ได้อ่ะ แม่จุดธูปวันไหนแหม จุดคืนวันที่สิบห้าค่ะจุดคืนวันที่สิบห้านะคะ ใครกดแชร์ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆงวดนี้เด้อ นะคะ อ่ะใครไม่ชอบผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ พิมพ์พร้อมเลยค่ะ สี่พันหรือยังหน้าจอมันขึ้นสามพันเก้า สามพันเก้าเจ็ดสิบอยู่เลยอะหรือว่ามันค้าง อ่ะสี่พันแล้วอ่ะโอเคขึ้นสี่พันแล้วสี่พัน ห้าสิบคนคนดูขึ้นช้านะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเลขที่หนูให้นะคะเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครมากระซิบไม่มีใครมาอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยเราจะได้รวยกันสมพรปากนะคะขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พ่อปู่ฤาษีนะคะจงดลบันดาลให้ลูกหลานลูกศิษย์ทุกท่านจงมีแต่โชคแต่ลาภจงประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ออกเลขนี้นะคะอ่าขอให้ออกเลขที่หนูให้นะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขไหนก็ขอให้ถูกนะคะขอบารมีนะคะอ่าขอบุญบารมีจากองค์พ่อพระพิฆเนศและพ่อปู่ฤาษีจงดลบันดาลให้ลูกเพจทุกๆท่านนะคะจงประสบความสำเร็จในโชคลาภใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยเราจะได้รวยกันสมพรปากใครพิมพ์ว่ารวยก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ รวยในที่นี้ขอให้รวยโชคขอให้รวยทรัพย์รวยอำนาจรวยบารมี นะคะขอให้รวยเงินทอง นะคะ อ่ะ มองออกนะเจ๊เขียนเลขอะไรนะคะอันนี้เจ็ดหกนะลูกนะ อันนี้แปดสามนะแม่ อ่า หนูเขียนขนาดนี้บางคนอ่ะชอบมองผิดบอกว่าเป็นเลขหนึ่ง นะคะไม่ใช่เลขหนึ่งนะคะเออ เจ็ดหนูเขียนแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะขนาดหวยลาวหนูให้เจ็ดเขายังถามหนูเลยว่าเจ๊เจ็ดหรือหนึ่งเขียนแบบนี้คือเจ็ดนะคะไม่ใช่หนึ่งนะคะ อ่าถ้าออกหนึ่งหกก็วงการก็คงจะโดนสับน่าดูเลยค่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็หนึ่งหกไปแล้วเออ อ่ะโอเค